ผสมผสานวัฒนธรรมของอาหารและความอร่อย เหมือนกับผู้คนหลากหลายสัญชาติที่กำลังล่องเรือไททานิกและกำลังทานอาหารจานพิเศษสุดในชีวิตกับ Chicken Stick Nacho Poutine เมนูนาโชสไตล์เม็กซิกันแคนาเดียนจากผมและ Sun Valley ครับ ผมเริ่มจากการทอด Sun Valley Chicken Stick ก่อนเลยครับ ตัวนี้เนื้อสัมผัสนุ่มและแน่นมากๆ กินเพลินๆแทนพวกเฟรนช์ฟรายได้เลย ของทอดจาก Sun Valley เนี่ยแกะซองก็ทอดได้เลย ไม่ต้องรอละลาย และนี่ครับ ฉีกเทใส่น้ำมันทอดได้เลย สะดวกมาก เสร็จแล้วก็ไปทำตัวกัวกาโมเล่โดยใช้อะโวคาโดและใส่เครื่องปรุงเพิ่มความพิเศษลงไป แล้วกลับมาที่ Sun Valley Chicken Stick ว้าว สีสวยเป๊ะแล้ว เราก็เอามาใส่ถ้วย แล้วเอาตัวกัวกาโมเล่มาใส่ไว้ตรงกลาง เอานาโชมาปักไว้รอบๆโรยด้วย peanut ปิดจบด้วยการราดชีสซอสและ hot sauce เพิ่มความอร่อยและน่ารับประทานแบบขีดสุด พร้อมเสิร์ฟครับ ร่วมสัมผัสความหลากหลายทางวัฒนธรรมกับ Sun Valley ความอร่อยที่เต็มไปด้วยความพิเศษที่ถูกคิดขึ้นมาเพื่องานนี้ เจอกันได้ที่งาน Heliconia Food Festival ตอน World Food Fest กับผมและ Sun Valley โซน C American Twist วันที่ 3 ถึง 12 สิงหาคมนี้ ณ ลานด้านหน้า Central World แล้วเจอกันนะครับ